ลักษณะของคนนั่งก็จะไม่ใช้คำว่านั่งนะผมจะเป็นคำว่านอนนะผมเหมือนว่านอนขับนะผมอันถัดมาน่าภูมิใจน่านำเสนอมากผมเป็นตุ๊กตาลมนั่นเองนะผมสามารถกดให้มันเต้นได้ด้วยครับผมทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยวครับผมใครแบบว่าอยากไปแกล้งเพื่อนก็ไปฉีดใส่หน้าเพื่อนได้นะผมลักษณะการฉีดก็แบบนี้เลย เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเดี๋ยวเวฟ น้ะผมนี่เกม Play Together สำหรับวันนี้ผมเราจะมารีวิวซีซั่นพาสชื่อเจ้าฮอทดอกตุ้ยนุ้ยนะครับผม <laughs> เป็นซีซั่นพาสล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะผมว่าซีซั่นพาสคือตรงไหนนะผมก็ซูมเข้าไปทางขวาบนตรงนี้เลยผมเป็นรูปฮอทดอกเขียวๆตรงนี้แหละนะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะได้พาร์ทอันบนนะผมก็จะต้องเติมเท่านั้นนะผมถ้าว่าสายฟรีก็จะได้พาร์ทอันล่างนะผมสำหรับอันบนจะเป็นพาร์ทเติมเท่านั้นนะผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะผมว่าคุ้มต่อการจะเติมซื้อหรือเปล่านะครับผม <laughs> เพื่อการเสียเวลานะผมไปเริ่มรับกันเลยนะผมแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวทีเดียวนะครับผมโอเคมาเริ่มรับกันก่อนเลยนะผมอันแรกครับผมรถยนต์กล่องกระดาษอันนี้น่าสนใจมากครับทุกคนรถยนต์กล่องกระดาษใส่อาหารโอ้โหมาฮอทดอกรองเท้าฮอทดอกนะครับผม แว่นตาแดดฮอทดอกแว่นตากระดาษฮอทดอกโอเคชุดฮอทดอกนะครับผมรับมารัวๆนะค่อยไป รีวิวกันทีเดียวนะผมขวดซอสของเล่นฮอทดอกซีซั่นนี้มันแบบชิลๆไปปะตะกร้าซอสนะครับผมชื่อซีซั่นนี้มันรู้สึกแบบชิลมากๆนะผมของคือ basic มากๆหรือเปล่า <laughs> โอเคตัวโชว์ฮอทดอกจัดมาตุ๊กตาลมอันนี้เท่อันนี้เท่บอกเลย นี่ดู <laughs> มีการแบบส่ายไปส่ายมาด้วยนะเนี่ยอันนี้เฟี้ยวหน้าตั้งหน้าบ้านมากครับผมโอเคจัดมาป้ายไฟ LED ครับผม โอเค แล้วก็เตียงกล่องกระดาษใส่อาหาร โอเคอันนี้เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะผมก็ยังไม่รู้นะหมีน้อยฮอทดอกครับผมจัดมา โอเครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูกันนะครับผมโอเคผมย้ายบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมมาดูกันดีกว่านะผมว่ามีอะไรกันบ้างนะผมอย่างแรกขอซูมไปที่ชุดก่อนเลยแล้วกันนะผมก็มี3ส่วนผมมีแว่นตา มีชุดแล้วก็มีรองเท้านะผมลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยนะผมแว่นตาก็จะเป็นเหมือนมีไส้กรอกโค้งอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็เลนส์แว่นก็จะเป็นสีแดงๆนะผมแล้วก็ตัวชุดก็จะเป็น ไส้กรอกนะผมลองหมุนดูรอบๆดูนะผมมันก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นเหมือนขนมปังนะผมที่มาประกบเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมข้างหน้าก็จะเป็นไส้กรอกนะผม <laughs> แล้วส่วนรองเท้านะผมก็จะเป็นลายแดงๆมีผักหรือเปล่าเขียวๆนั่นน่าจะเป็นผักนะครับผมก็หมุนให้ดูรอบๆนะครับผม โดยรวมแล้วเราก็จะเป็นขนมปังแล้วก็มีผักแล้วก็มีไส้กรอกอยู่ตรงกลางก็เป็นชุดไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกจริงๆนะครับผม <laughs> ตลกดีนะครับผมแต่ก็ได้อยู่นะครับผมถัดมาเป็นเฟอร์นิเจอร์นะผมจะขอไปที่ป้ายไฟก่อนเลยแล้วกันนะผมป้ายไฟฮอทดอกนะผมถ้ากดเปิดปุ๊บมันก็จะมีแสงสว่างขึ้นมานะผมในกรณีนี้ขอ เปลี่ยนสีไฟบ้านแป๊บหนึ่งนะผมอันนี้น่าจะกำลังดี พอเปลี่ยนไฟบ้านมืดนะผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ผมมีแสงเปล่งประกายแล้วผมก็มีไอ แสงวิ่งรอบๆเป็นวงกลมนะผมสำหรับป้ายฮอทดอกตัวนี้นะครับผมและอันถัดมาผมเป็นตะกร้าซอสนะผมไม่เข้าใจนะว่าอันนี้มีมาทำไมนะผม <laughs> มันน่าจะเป็นของที่เอาไว้วางตกแต่งซะมากกว่านะผมเพราะว่าพอเข้าไปใกล้ๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะผมจ้างจะแบบว่าเอาไว้วางตกแต่งบนโต๊ะอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะผมทุกคนดูนี่เนี่ยคือมันก็แบบก็แบบนี้นะผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะผม อ่ะให้ดูใกล้ๆมุมนี้เนี่ยผมก็เป็นซอสที่มีซอสเขียวซอสแดงแล้วก็ซอสเหลืองแล้วก็มีถ้วยอะไรวางอยู่สักอย่างเนอะอันนี้น่าจะเป็นเอาไว้ตกแต่งบนโต๊ะอะไรอย่างนี้นะครับผมอันถัดมาเป็นตัวโชว์ฮอทดอกนะผมอันนี้นะผมก็เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้นะผมมันก็จะมีไฟติดนั่นเองนะผมนี่ อันนี้เดินออกมาห่างไม่มีไฟใช่ไหมทุกคนสังเกตดีๆนะพอเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บ มันมีไฟตู้ติดขึ้นมาผมสำหรับอันนี้ทำอะไรได้ไหมมันก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันนะผมเป็นของตกแต่งนะผมมีฮอทดอกอยู่ข้างในประมาณนี้นะผมไม่สามารถกดซื้อหรือว่าทำอะไรกับมันได้นะผมแค่แบบว่าเอามาวางตกแต่งนะผมเดินเข้าไปก็ไฟติดอะไรแบบนี้นะครับผมอันถัดมาน่าภูมิใจน่านำเสนอมากผมเป็นตุ๊กตารมนั่นเองนะผมสามารถกดให้มันเต้นได้ด้วยครับผมทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยวครับผมและรู้สึกว่ามันจะมีแสงด้วยนะผมจะขอปิดไฟอีกทีหนึ่งครับผมเห็นไหมมันมีแสงตรงตูดนะผมถ้ากดอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็แค่ดับไฟนะผมแต่ว่ามันไม่หยุดเต้นนะผมก็ไม่รู้ไงว่าทำไมมันไม่หยุดเต้นนะผม <laughs> คือถ้าจะให้มันหยุดเต้นอ่ะก็ต้องแบบว่าเก็บมันเข้าไปในแก้ไขบ้านก่อนนะผมแล้วก็แบบอย่างเงี้ยแบบเงี้ยคือมันไม่หยุดเต้นอ่ะก็เก็บมันเข้ากล่องนะผมแล้วก็เอามาวางใหม่มันก็จะหยุดเต้นนะผม <laughs> เนี่ยแบบนี้นะผมแล้วเราก็กดเปิดให้มันเต้นใหม่มันก็จะเต้นนะผมแบบนี้มันก็จะมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับผมถ้าดูแบบสว่างก็จะเป็นแบบนี้นะผมก็จะเต้นดิ้นไปดิ้นมาแบบนี้เดี๋ยว <laughs> อันนี้หน้าเอาไว้ตั้งหน้าบ้านมากผมเท่ตลกดีนะครับเดินให้ดูรอบๆก็ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะผมสีส้มๆเหลืองๆนะผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะผมมีหน้าตาด้วยนะครับผม ถัดมาเป็นเตียงนอนฮอทดอกนะผมซึ่งเตียงนี้ไม่ใช่เตียงสัตว์เลี้ยงนะผมเป็นเตียงที่เรานอนนั่นเองนะผมเป็นเตียงที่คนสามารถเข้าไปนอนได้นะผมลักษณะก็จะเป็น ผ้าห่มลายๆนะผมแล้วก็มีแตงกวาเป็นหมอนนะแล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นเหมือน ถาดเป็นเหมือนถาดอะไม่มองว่าเป็นเตียงแล้วกันเป็นเหมือนถาดนะผมแล้วก็มีคำว่าฮอทดอกอยู่ตรงนี้นะครับผมและอันถัดมาผมเป็นตุ๊กตาฮอทดอกนะผมเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้นะผมมันก็จะพ่นอะไรสักอย่างออกมานะผมแล้วก็เมื่อเรายืนแช่นะผมมันก็จะมีควันจากข้างบนนะผมติดอยู่นะผมเหมือนว่ากำลังอบกำลังทำอะไรอยู่นะผมก็เลยมีควันขึ้นมานะผมเป็นตุ๊กตาฮอทดอกที่เหมาะกับการเอามาตั้งโชว์ที่บ้านนะผมแม่จะว่าไปมันก็เข้ากับชุดผมเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็บริเวณข้างล่างนะผมจะมีขวด ซอสแดงซอสเหลืองแล้วก็ขวดขาวๆนั้นจะเป็นเกลือหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะผมเมื่อเดินออกมาแล้วมันจะหายไปเห็นไหมดูนะผมเมื่อเราเดินเข้าไปมันจะมีควันกับไอ้พุ่งๆแล้วก็มีขวดตรงฐานขึ้นมานะผมดูนะ เห็นไหมมันจะมีขวดพุ่งขึ้นมาจากฐานนะผมแล้วก็ไอ้ผักมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยพุ่งขึ้นมาจากด้านบนนะผมแบบนี้ แล้วก็มีน้องหมีที่ใส่ชุดฮอทดอกอยู่นะผมก็ลักษณะรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะผมจะว่าไปมันก็เหมือนชุดที่ผมใส่อยู่นะผมแค่ชุดที่ผมใส่เป็นตัวผมและไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นน้องหมีนะผมเหมือนน้องหมีใส่ชุดไส้กรอกนั่นแหละครับผมก็น่ารักดีนะครับผมถัดมาเป็นขวดซอสของเล่นนะผมมันคืออะไรนั้นมาดูกันดีกว่านะผมเมื่อถือแล้วมันสามารถกดเล่นได้นะผมมันฉีดหรือเปล่าทำอะไรวะ ฉีดจริงด้วยเว้ยทุกคนมันเขย่าก่อนนะผมแล้วมันก็ฉีดลงไปที่พื้นนะผมถามว่าฉีดทำไมให้เปื้อน ก็ไม่เปื้อนนะผมแต่ว่ามันก็เท่ดีนะผมเหมาะกับการฉีดใส่เพื่อนมากเลย <laughs> ดูมุมนี้หน่อยนะผมขอดูมุมข้างหน้าหน่อยนะผมมันก็จะฉีดแบบนี้นะผมเป็นซอสสีส้มๆเหลืองๆก็ฉีดออกไปแบบนี้เลยนะครับผมใครแบบว่าอยากไปแกล้งเพื่อนก็ไปฉีดใส่หน้าเพื่อนได้นะผมลักษณะการฉีดก็แบบนี้เลย ก็เป็นของเล่นนั่นแหละนะผมสามารถบีบได้ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับผมและสิ่งสุดท้ายผมก็คือยานพาหนะนี่เลยผมรถยนต์กล่องกระดาษใส่อาหารความเร็ว 4.5 นะผมเมื่อกดขี่ไปปั๊บมันก็จะเสิร์ฟโอ้เอาอย่างนี้เลยเหรอเอาอย่างนี้เลยเหรออ๋อข้างล่างเหมือนจะมีล้ออยู่นะผมล้อดำๆนะผมแล้วก็ มีคาดว่าเป็นแบบสัญลักษณ์ฮอทดอกนะผมแล้วก็จะเป็นเหมือนกล่องกระดาษเอาง่ายๆเป็นเหมือนกล่องกระดาษลักษณะแบบนี้นะผม ลักษณะของคนนั่งก็จะไม่ใช้คำว่านั่งนะผมจะเป็นคำว่านอนนะผมเหมือนว่านอนขับนะผม อะไรอีกอะมีผ้า สีขาวๆลายสีฟ้าอยู่ข้างในนะผมแล้วก็ลักษณะก็เหมือนกล่องกระดาษที่มีล้อนั่นแหละนะผมก็มาดูการวิ่งของมันกันดีกว่านะผม ให้ฟังเสียงอีกทีนะผมเมื่อกี้มีเสียงความต้องการรบกวนนะครับผมมา มันก็จะคลืดคลืดแบบนี้เลยครับผม ความเร็ว 4.5 ก็ไม่ได้จัดว่าแย่นะผมก็ถือว่าได้อยู่ แต่มันก็เป็นกล่องกระดาษอะนะ <laughs> ดูประหลาดประหลาดดีนะครับผม โอเคผมมาสรุปรวมอีกทีนะผมสำหรับซีซั่นพาร์ทเจ้าฮอทดอกตุ้ยหนุยมีอะไรกันบ้างนะผมอย่างแรกก็เป็นรถกล่องกระดาษใส่อาหารตัวนี้เลยนะผมความเร็ว 4.5 นะผมและถัดมาก็จะเป็นชุดนะผมแว่นตาที่ผมใส่อยู่นะผมแล้วก็เป็นชุดไส้กรอกนะผมแล้วก็รองเท้านะผมแล้วก็ของเล่นอย่างหนึ่งนะผมก็คือของเล่นขวดซอสอันนี้นะผมที่เอาไว้เขย่าเขย่าแล้วก็บีบนะครับผมสำหรับเฟอร์นิเจอร์นะผมก็จะเป็นตะกร้าซอสอันจิ๋วนี่นะผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวโชว์ฮอทดอกอันนี้นะผมแล้วก็ถัดมาเป็นตุ๊กตาลมตัวนี้นะผมแล้วก็ถัดมาเป็น ป้ายไฟฮอทดอกข้างหลังอันนี้นะครับผมแล้วก็เตียงฮอทดอกนะผมแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นตุ๊กตาน้องหมีฮอทดอกนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้ก็คือของของซีซั่นพาร์ทเจ้าฮอทดอกตุ้ยหนุยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบว่ามันน่ารักนะหรือว่าอยากจะได้ รถกล่องกระดาษหรือว่าแบบอยากจะได้ขวดซอสบีบเขย่าเขย่าแล้วก็พ่นหรือว่าอยากจะได้ชุดไส้กรอกแบบผมนะครับผมหรือตุ๊กตาลมต่างๆนานา blah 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 นะผมก็สามารถไปโดนกันได้เลยนะผมสำหรับซีซั่นเจ้าฮอทดอกตุ้ยหนุยอันนี้นะครับผมแค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากจะสอบถามเป็นพิเศษนะผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมแล้วก็หรือว่าอยากจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ See you ต้องหาคนไปเอาไอ้ขวดซอสนี่ฉีดหน้าแล้ว <laughs>